เออจับจับชีพจร
อันนี้จะเป็นพื้นฐานแขนด้านบนนะ
ชีพอ่ะ
แขนด้านใน พื้นฐานแขนด้านใน
ชีพจร แขนด้านในเหรอ
เราจะใช้ตรงนี้
ด้านใน
กดตรงนี้
หน้าฝ่ามือ
แล้วเมื่อเราจับชีพจรไว้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไป
ยกก้นขึ้นด้วยนะคะ
จับ
ยี่สิบวิ อ่า
แล้วก็
ยกยกก้นขึ้นด้วยเหรอ
อ่า ต่อ
อันนี้เราจะเป็นหงายคู่อยู่
หงายคู่ แขนท่อนล่าง แนวนิ้วกลาง
แนว
แล้วมานี่เลยใช่ไหมต่อจากนี้เลย นิ้วคู่
อย่าลืมทุกครั้งแขนต้องตรงนะ
แขน
หงาย
ด้านล่าง
แขนตรงนะคะ
แนวกับนิ้วกลางใช่ไหม
แนวนิ้วกลางค่ะ
ไล่ลงไปยันเหนือสร้อยข้อมือ
ก่อนสร้อยข้อมือก่อนสร้อยข้อมือ
เหนือสร้อยข้อมือนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ทำแขนด้านนอก จับมือคนไข้
เราจะจัดเป็น
แขนหนึ่ง
เออ เป็นเลขสี่ใช่ไหม ตั้งฉาก
แล้วเราจะหันหัว
อ่ะ หันหัว
ด้าน
เราหันตัวเข้าหาด้านหัวของคนไข้
ใช่ แล้วเราจะ
อ่ะ มือจับ
หันตัวไปทางหัวคนไข้เหรอ
ตรงนี้จะมีสามจุดนะคะ อันนี้คือแขนด้านนอก จะมีสามจุด
ตัว
หนึ่ง
ไป
จุดที่หนึ่ง
ทาง
จุดที่สอง จุดที่สาม
สามจุดใช่ไหม
สามจุด
อันนี้เรียกอะไรว่าหงายหรือคว่ำเนี่ย
อันนี้เขาจะ
คว่ำ
คว่ำแขนนิ้วมือคว่ำมือ
คว่ำมือคว่ำมือ
คว่ำมือนิ้วเดียว
คว่ำมือเดี่ยว
หงายนี่คือหงายอยู่หงายมือ
หงายมือนิ้วเดียว
คว่ำไหมเหรอ
ความความต้องอยู่ด้านใน อันนี้แล้ว
อ๋อเออใช่
เดียวสามจุดใช่ไหม
ครับ
สามจุด
อ่ะ ต่อไปแขนท่อนล่าง
แขนท่อนล่าง
ด้านนอก หงายมือ หงายมือคู่ แนวนิ้วกลาง
อันนี้ไม่ต้องยกก้นขึ้นนะ
เนอะ ไม่ต้องยกก้นนะคะ <laughs>
ถ้ายกก้นขึ้นเราจะลงน้ำหนักเยอะไป
โอเค
แนวนิ้วกลางนิ้วกลาง
แต่ทุกครั้งต้องแขนตึง
หน้าตรง
กลาง
องศาได้
ตูดเขามี
<laughs>
เขามีตูดหรือเปล่า
ไปแขนท่อนล่างหงายนิ้วขึ้นหงายนิ้วคู่นิ้วกลาง
ไปเหนือสร้อยข้อมือนะคะ
แล้วก็เว้น จบ